สุดยอดพี่น้อง เปื่อยดี เฮามีสูตรวิธีต้มให้มันเปื่อยไว แล้วบัดท้ายคลิปเฮาสิบอกวิธีการ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากินเมนูต้มไก่กับตำหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไก่เปื่อยๆพี่น้อง แล้วก็มีน้ำซุป น้ำซุปอยู่นี่ บ่มีบ่อนไว้พี่น้อง <laughs> โต๊ะแคบพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหอมๆใหม่ๆ เสียพี่น้อง คักๆ นี่ เบิ่งข้าวเหนียว ต้มไก่เป็นขาเป็นโตพี่น้อง เห็นบ่ เอา กินกันเลยพี่น้อง ลองเบิ่ง เปื่อยบ่ เปื่อยดีอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกสองมื้อซ้อนแล้วพี่น้อง บ่หยุดบ่เซา น้ำก็ท่วมนาเบิดแล้ว ปีนี้บ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมนาเบิด ฝนตก เปื่อยดีครับ
ต้มบ่ได้ดนพี่น้องไก่ เรามีสูตร วิธีต้มให้มันเปื่อยไว แล้วท้ายคลิปเราสิบอก วิธีการ กินไปล้มไปครับพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง รสชาติ ผัก บุ้งอ่อน แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ สุดยอดพี่น้อง เปื่อยดี สูตรนี้หั่นบ่มีไผสอนพี่น้อง สูตรมันตั้งแต่ใด วิธีต้ม สิบอกพี่น้องแล้วซะคลิปนี้ เปื่อย ต้มพวกกระดูกกระเดี่ยง เปื่อยเบิดพี่น้องสูตรนี้ บ่เชื่อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเลยเด้อ สิบอกสูตรนะ สูตรก็มีอยู่ว่าเวลาเฮาสิต้มเนาะ ต้มไก่ ต้มหยังก็อย่า ต้มกระดูกให้มันเปื่อยไว เฮาค้างหม้อ ใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังแล้ว แล้วเฮาก็เอาลงเลย บ่ถ่าให้หม้อฟด เอาต่อนลงเลย บ่ถ่าให้หม้อฟดเนาะ เอาลงแล้วต้มจนน้ำฟด เปื่อยเลยพี่น้อง กินได้เลย อันนี้คือกันต้มไก่ สูตรพี่น้อง บ่เคยบอกไผนะ บ่เชื่อพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วเด้อ เฮ็ดแล้วล่ะอย่าลืมบอกนะ เขียนลงคอมเมนต์ให้ว่าเป็นจั่งใด เฮาบ่ตั๋วบ่ต้อง บางเทื่อพี่น้องบ่เห็นตอนต้มก็อาจจะบ่เชื่อเนาะ คลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีต้ม อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ถูกใจแล้วกดไลค์ กดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง ขอบใจ บ๊ายบาย